คนที่เป็นแฟนคลับเกม MOBA นะฮะได้เห็นข่าวนะเกี่ยวกับ Faker ต่อสัญญาไปถึงปี 2029 เลยนะฮะก็จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นข่าวใหญ่มากๆนะแล้วก็มีผลกระทบอะไรหลังจากที่ Faker ได้ทำสิ่งนี้ลงไปนะฮะวันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ข้อที่หนึ่งนะครับอายุของอาชีพนักกีฬาสปอร์ตเนี่ยจะถูกเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะเพราะปกติอะ maximum ของนักกีฬาสปอร์ตอยู่ที่ประมาณ 26-27 นะครับผมส่วนใหญ่ผมว่า 28 เนี่ยเราต้องคิดถึงอนาคตนะว่าเอ้ย 28เราจะทำอะไรต่อ 29 เราจะเป็นโค้ชไหม 30 เราจะเป็นอะไรต่อเดี๋ยวทำงานในวงการนี้อยู่ไหมอะไรเงี้ยผันตัวเป็นนักพากย์เป็น influ หรือว่าเป็นสตรีมเมอร์ของสังกัดอะไรอย่างงี้นะครับแต่สิ่งที่ Faker ทำให้เราเห็นนะครับมันเป็นการเพิ่มอายุของอาชีพนี้นะเพราะปัจจุบันนะครับ Faker แกก็อายุปาไปแล้ว 29 ปีนะฮะถ้าแข่งอีก 4 ปีก็ 33 ปีเลย มันทำให้อายุของอาชีพนี้มันเพิ่มขึ้นอีกนะฮะเพราะว่า iconic ระดับวงการเนี่ยยังสามารถแข่งต่อได้ แล้ว player ทั่วไปแบบนักกีฬาสปอร์ตทั่วไปเขาก็อยากจะแบบแข่งต่อเพราะว่าเอ้ยคนนี้ยังแข่งต่อได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้วงการอีสปอร์ตค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปนะสำหรับสัญญาฉบับนี้ ต่อมาข้อที่2นะครับเราจะได้เห็นการแข่งขัน World ของ LoL เนี่ยจนถึงปี 2029 เลยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่การันตีแล้วว่าได้เห็นแน่นอนนะฮะเพราะว่า Faker ยังแข่งต่อถึงปี 2029 ไปแล้วขั้นต่ำนะผมน่าว่าเป็นข่าวดีของสาวก LoL แล้วกันนะ ส่วนตัวผมก็ชอบดูแข่ง World แล้วแหละ World มันมีเสน่ห์ของมันนะ มันมีเกียรติยศหรือว่าอะไรบางอย่างที่การแข่งขันอื่นให้ไม่ได้นะ เพราะการแข่งขัน World เนี่ยจัดมาแล้ว 10 กว่าปีนะ แล้วมันมีเสน่ห์ทุกปีนะ ไม่ว่าจะเป็นปีที่มีทีมม้ามืดชนะ หรือว่ามีปีที่แบบเป็นทีมหน้าใหม่บ้างอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งทีมหน้าเก่าที่คว้าแชมป์สองสมัยอย่างทีม T1 นะฮะซึ่งผมว่าเป็นเสน่ห์หนึ่งที่หาได้น้อยนะสำหรับการแข่งขันเกมอื่น ต่อเนื่องมาข้อที่3นะฮะก็จะพ่วงมาจากข้อตะกี้แหละนั่นก็คือกระแสเกม MOBA ที่เป็นการแข่งขันอีสปอร์ตเนี่ยมันยังไม่ตกนะ เพราะว่า 4 ปีต่อจากนี้นะครับกระแสเกม MOBA ยังคงอยู่ได้ประมาณนี้นะอาจจะสูงกว่านี้หรือว่าอาจจะไม่ต่ำไปกว่านี้แล้ว เพราะว่า iconic วงการยังคงอยู่นะครับเพราะคนที่ติดตามวงการแข่งขันอีสปอร์ตจริงๆเนี่ยเราจะรู้นะว่าเกม MOBA เนี่ยค่อนข้างที่จะซบเซาแล้วนะครับเพราะว่า Dota ก็ไม่ค่อยมีคนดูเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับความ hype อะไรเอ่ยก็ค่อนข้างที่จะ drop ลง อาจจะเป็นเพราะว่าเกมอาจจะเปิดมานานแล้วด้วยนะครับแล้วก็มีกระแสเกม Valorant หรือว่าเกม FPS เกมอื่นเนี่ยเข้ามาแทรกแซงระหว่างนี้ก็ทำให้กระแสเกม MOBA ค่อนข้างที่จะ drop ลงนิดนึงนะแต่การที่ iconic ระดับวงการอย่าง Faker ยังคงแข่งขันต่อเนี่ยทำให้กระแสมันยังคงอยู่ได้นะฮะก็นับว่าเป็นเรื่องดีนะสำหรับผมต่อมาข้อที่4นะครับเรียกได้ว่าอาจจะเป็น fun fact นิดนึงนะว่าเราจะได้เห็นนักแข่งเก่าเนี่ยกลับมา return แข่งอีกครั้งหนึ่งจริงหัวข้อนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะเพราะว่าการที่ Faker เนี่ยยังคงแข่งขันต่อจนถึงอายุ 33 ปีมันทำให้นักแข่งรุ่นเดียวกับ Faker หรือว่าอาจจะอายุน้อยกว่าเขาสักปี 2 ปีเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ยังแข่งได้หรือเปล่าวะกลับมาแข่งดีกว่า เช่นพวก Doublelift Uzi หรือว่าคนอื่นๆนะครับผม Uzi เนี่ยอาจจะยากเพราะว่าแกก็มีปัญหาเรื่องข้อมือเนาะเลย retire ไว้นั่นแหละครับนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราอาจจะได้เห็นนักแข่งเก่ากลับมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะต่อมาข้อที่ 5 นะครับ ข้อนี้ผมมองว่าเป็นด้านมืดแล้วกันนะ เพราะว่าการที่ Faker ยังคงแข่งขันต่อเนี่ยมันทำให้เด็กรุ่นใหม่อาจจะเกิดยากนิดนึงในช่วงเวลา 4-5 ปีนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างทีม Academy ของ T1 นะฮะที่มีเด็กปั้นมากมายเนาะก็อาจจะเข้ามาเบียดยากนิดนึงในตำแหน่งของ mid lane ของทีม T1 นะผมในเกม LoL เพราะว่าเฮียแกก็จองไปอีก 4 ปีนะครับหรือแม้กระทั่งเรามองในตำแหน่งอื่นอย่าง support อย่างที่มีคีเรียประจำทัพนะฮะก็อาจจะเบียดยากอีกแล้วเพราะว่าคีเรียก็เป็น support เบอร์ต้นๆของโลกของ LoL อยู่แล้วนะมา 4-5 ปีเลย จริงๆ Faker ก็เคยโดนเบียดอยู่หลายช่วงนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่วงปี 2015 เนาะที่แกโดน drop สำรองบ้างให้ลงสลับกับ Easyhoon หรือว่าช่วงปี 2021 ที่โดน Clozer นะฮะเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงมาเบียดบ้าง แต่ก็เป็น Faker ที่ยังสามารถยืนหยัดได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่วงปี 2023 เนาะที่เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บตรงข้อมือ แล้วก็ให้โพบี้นะครับ mid lane academy ของทีมเนี่ยเข้ามาแข่งขันอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แต่ก็ผลลัพธ์ก็อย่างที่เรารู้กันนะว่าแพ้ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะแล้วก็เกือบจะไม่ได้ไปแข่งขัน Worlds แล้ว แต่ว่า Faker ยังกลับมาทันแล้วก็กู้วิกฤตกลับมาได้นะครับ ข้อถัดมานะฮะเรามาพูดถึง branding ของทีม T1 แล้วก็ marketing ของ Riot แล้วกัน การที่ Faker ต่อสัญญาไปถึงปี 2029 อ่ะมันทำให้ branding ของทีม T1 ยังคงแข็งแรงไปอีก 4 ปีนะขั้นต่ำอีก 4 ปีเลย เพราะว่า iconic ของวงการยังคงอยู่นะครับแล้วก็ Faker เนี่ยก็กลายเป็นเขาเรียกว่าสมบัติแห่งชาติของเกาหลีไปแล้วนะฮะมันทำให้ทีม T1 เนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรออกมาขาย merchandise แบบเสื้อผ้าหรือว่าของใช้ต่างๆเนี่ยยังคงขายได้นะฮะหรือว่า Faker ไปออกงานหรือว่าไป collab กับแบรนด์ใหญ่ๆ หรือว่าแบรนด์อื่นๆที่เป็นแบบเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งของกินนะที่เราเห็นเป็นพวกที่เป็นหน้า Faker แปะอยู่ในฉลากของบะหมี่กึ่งเนาะนั่นแหละมันเลยทำให้ Faker ยังคงมีผลกระทบต่อทีม T1 ไปอีกนานนะครับผมก็เลยมองว่า Faker เนี่ยก็ทำให้ branding ทีม T1 ยังคงแข็งแรงไปอีก 4-5 ปีเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีมีมหนึ่งนะเอ้ยหุ้นของ Riot เนี่ยขึ้นหรือว่าอาจจะแบบ Riot ดีใจกับสิ่งนี้นะฮะปิดซอยฉลองเลย แล้วคนจะมองว่าตลกนะ แต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ตลกนะ เพราะการที่ iconic วงการยังคงอยู่เนี่ยมันทำให้ยอดวิวการแข่งขัน Worlds หรือว่าการแข่งขันอื่นที่ Faker มาเข้าร่วมอ่ะมันทำให้แบบยังไม่ตกนะฮะและกระแสเกมก็ยังคงอยู่เหมือนข้อที่ผมเล่าไปข้างต้นเนาะต่อมาเราพูดถึงภาพลักษณ์ของตัวนักกีฬาแล้วกันนะครับ การที่ Faker ยังคงโลดแล่นในวงการแข่งขัน แล้วก็ต่อสัญญาไปถึงปี 2029 เนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพของเขานะ เพราะว่าเขาแข่งขันตั้งแต่อายุ 17 ปีเลยนะฮะ แล้วก็ไม่ได้แวะไปทำอะไรอื่นเลย ก็แข่งมาเรื่อยอาจจะมีช่วงที่พักบ้างนะฮะ มีช่วงที่โดนดับสำรองบ้าง แต่ว่าก็ยังคงกลับมาได้ทุกครั้งนะนะว่ามันเป็นภาพลักษณ์ที่ดีนะฮะของตัว Faker เองที่ยังคงยืนหยัดได้ในอาชีพนี้นะ เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะที่ทำให้เราได้เห็นคนคนหนึ่งเนี่ยมีความมุ่งมั่นแล้วก็แม้ว่าจะ success ในวงการนี้เยอะแล้ว แต่ก็ยังมี passion ที่จะแข่งขันต่อไปนะครับก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของนักกีฬาอีสปอร์ตแล้วกัน ข้อถัดมานะครับเรามาพูดถึงแรงขับเคลื่อนแล้วกันเนาะการที่ Faker ยังคงแข่งขันต่อเนี่ยอันนี้ไม่รู้ใครเป็นบ้างนะส่วนตัวผมเป็นอยู่ มันทำให้ผมยังคงอยากที่จะดูแข่งต่อนะผมเชื่อว่าหลายคนก็เป็นแหละการที่ Faker ยังคงแข่งขันต่อไม่ว่าจะชนะหรือแพ้เรายังอยากจะดูแข่งอยู่เช่นแบบเอ้ยเรายังจะมาเปิด LCK ดูที่เป็นลีกเกาหลีนะเราอยากจะดู MSI ที่มี Faker เข้าร่วมอยากจะดู Worlds ที่ Faker ได้เข้าร่วมอะไรเงี้ยมันทำให้ส่วนตัวนะยังอยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอีสปอร์ตต่อเพราะว่าเอ้ย Faker ยังคงแข่งอยู่ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงเป็นแหละนั่นแหละนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึงที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะอยู่ในวงการนี้ต่อไปนะมันก็เหมือนมีแรงขับเคลื่อนเล็กๆนิดนึงเนาะที่แบบเอ้ยไอคอนของวงการยังคงอยู่อะไรเงี้ยโอเคครับข้อสุดท้ายนะที่ผมอยากจะพูดก็คือ ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้ Faker ต่อสัญญาจนถึงปี 2029 อ่ะเพราะว่าเฮียแกเนี่ยผ่านมาทุกๆช่วงแล้วนะไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดช่วงที่ต่ำที่สุดนะฮะแกเคยแบบได้อันดับไม่ดีบ้างในการแข่งขันในลีกบ้านตัวเองเนาะหรือว่าไปแข่งขัน Worlds ก็แพ้ในรอบชิงแบบว่าแพ้แบบไม่น่าจะแพ้อะไรเงี้ยแพ้ทีมที่มันเป็นทีมรอนบอลอย่างทีม DRX ในปี 2022 นะฮะก็เป็นปีที่เจ็บใจอยู่หรือว่าปี 2017 ที่แพ้แบบขาดลอย แล้วก็เป็นการแพ้แบบที่ทำให้เราได้เห็นน้ำตาของ Faker เนาะหลายๆอย่างอ่ะผมคิดว่าแก ผ่านมาหมดแล้วในวงการนี้นะมันเลยทำให้ Faker ไม่ได้กลัวอะไรอีกแล้วในวงการนี้นะครับเพราะว่าเอ้ยแกก็เคยผ่านในจุดที่มันดีมากๆแล้วก็แย่มากๆมาแล้วอันนี้ก็เป็นอีกผลหนึ่งทำให้แกยังคงยืนหยัดในวงการนี้เนาะผมว่านะก็คงพิสูจน์ตัวเองแล้วก็เป็นกำแพงกับเด็กรุ่นใหม่ต่อไปนะครับโอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเป็นคลิปแรกที่ผมเปิดกล้องพูดคุยเนาะก็ลองมา feedback ได้นะว่าคุณชอบแบบเป็นเสียงอย่างเดียวหรือว่ามีเปิดกล้องพูดคุยบ้างโอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะคลิปนี้ก็เป็นหัวข้อสั้นๆแล้วก็อาจจะมีหัวข้ออื่นที่ผมไม่ได้พูดคุยก็ลองมาพูดคุยได้นะฮะไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะผม คลิปนี้ผมมีมาอย่างสารภาพทุกคนนะฮะผมอัดมาแล้ว นี่น่าจะเป็น take ที่3แล้วนะ take แรกเนี่ยผมลืมกดอัดวิดีโอนะฮะ take ที่2ผมลืมกดอัดเสียงไมค์ตัวเองเข้าคอม มันเลยทำให้เสียงมันเลยแบบไม่มี ผมก็เลยต้องมาอัดรอบที่3นะฮะก็เป็นเรื่องที่มือใหม่แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย